สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาพบกับเรื่องทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะคะ ทฤษฎีบทพีทาโกรัสคืออะไร เขาบอกว่ากำลังสองของความยาวด้านตรงข้ามมุมฉากจะเท่ากับผลบวกของกำลังสองของด้านประกอบมุมฉากนะคะ ก่อนอื่นเราต้องรู้ก่อนว่าด้านตรงข้ามมุมฉากคืออะไรนะคะ ด้านตรงข้ามมุมฉากก็คือ ด้านที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับมุมฉากนั่นเองนะคะ ไม่ยากใช่ไหมอ่านะคะ จากรูปสามเหลี่ยมสี่รูปที่ครูยกตัวอย่างมานะคะ เราหาด้านตรงข้ามมุมฉากให้เจอนะคะ แล้วเขาบอกว่ากำลังสองของมันนะคะกำลังสองของด้านตรงข้ามมุมฉาก หมายความว่ามันคือ x ยกกำลังสองนั่นเอง มีค่าเท่ากับนะคะอ่ามีค่าเท่ากับนะคะ เท่ากับอะไร เท่ากับผลบวกของนะคะ ผลบวกของครูก็ใส่ผลบวกไปนะคะอ่าอะไรบวกกันล่ะนะคะ การที่มีเครื่องหมายบวกแสดงว่าต้องเป็นก้อนสองก้อนบวกกันนะคะ ถามว่าอะไรบวกกันอ่ะมาดูประโยคต่อไปนะคะ เขาบอกว่าสิ่งที่บวกกันนั้นคือกำลังสองของความยาวด้านประกอบมุมฉากนะคะกำลังสองของความยาวด้านประกอบมุมฉาก ถามว่าด้านประกอบมุมฉากคือด้านไหนบ้างนะคะ จากรูปแรกก็คือด้านประกอบมุมฉากก็คือด้าน y กับด้าน z นั่นเองนะคะ เราก็เอา y เนี่ยมายกกำลังสองแล้วก็ z มายกกำลังสองนะคะ ก็จะพบว่าอยู่ในรูปของทฤษฎีบทพีทาโกรัสแล้วนะคะ ตามนี้ คราวนี้ก่อนอื่นเลยนะคะครูลืมบอกไปก็คือทฤษฎีบทพีทาโกรัสเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดคือต้องเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากเท่านั้นนะคะ รูปสามเหลี่ยมมุมฉากเท่านั้นอ่ะเมื่อรูปแรกผ่านไปมาดูรูปที่สองบ้าง รูปที่สองเนี่ยด้านตรงข้ามมุมฉากของเราก็คือด้าน A นั่นเองนะคะ คือด้าน A เราก็จะได้ว่า A ยกกำลังสองเท่ากับผลบวกของนะคะ อะไรบวกกัน เช่นเดิมค่ะกำลังสองของด้านประกอบมุมฉาก ด้านประกอบมุมฉากของเราก็คือด้าน B กับด้าน C นั่นเองนะคะ เราจะได้ว่า B ยกกำลังสองบวกกับ C ยกกำลังสองนะคะ ได้แล้ว อีกข้อหนึ่งนะคะ ข้อสามก็ขอไข่ยกกำลังสองจะมีค่าเท่ากับกอไก่ยกกำลังสองบวกกับคอควายยกกำลังสองนั่นเองนะคะอ่ะข้อสุดท้ายแล้วนะคะ หัวบางนะคะอ่ะห้ายกกำลังสองเท่ากับ x ยกกำลังสองบวกกับสามยกกำลังสองนั่นเองนะคะ แค่นี้นะคะเป็นความสัมพันธ์ของทฤษฎีบทพีทาโกรัสที่เกี่ยวกับความยาวด้านของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะคะ สั้นๆ แค่นี้อ่ะคราวนี้ถ้านึกถึงรูปสามเหลี่ยมมุมฉากในระดับต่อไปที่นักเรียนจะเรียนในระดับม สาม กับมปลายนะคะ จะพบว่าถ้าพูดถึงรูปสามเหลี่ยมมุมฉากเนี่ยให้นึกถึงสองเรื่องด้วยกันก็คือหนึ่งทฤษฎีบทพีทาโกรัสและสองตรีโกณมิตินะคะถ้าเรา พบว่ารูปสามเหลี่ยมที่เขาให้มาเนี่ยเขาให้ความยาวด้านมาสองด้านนะคะความยาวด้านสองด้านเราจะทำยังไงนะนะคะ ถ้าให้ความยาวด้านสองด้านมาถามว่าจะหาความยาวด้านที่เหลือได้อย่างไร หนูใช้ทฤษฎีบทพีทาโกรัสให้เป็นประโยชน์ได้เลยนะคะอ่าถ้าความยาวด้านอีกด้านหนึ่งครูสมมุติให้เป็น x หนูก็ตั้งแบบเมื่อกี้นี้เลยนะคะด้านตรงข้ามมุมฉาก คือสิบอ่าสิบยกกำลังสองเท่ากับหกกำลังสองบวกกับ x ยกกำลังสองนะคะแค่นี้ง่ายๆแล้วหนูก็แก้สมการนะคะอ่ะแต่ถ้าเป็น เอ่อตรีโกณมิติล่ะต้องรู้อะไรบ้างตรีโกณมิติเนี่ยหนึ่งต้องเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากและสองต้องรู้มุมหนึ่งมุมนะคะรู้มุมหนึ่งมุมและรู้ความยาวด้านหนึ่งด้านความยาวด้านเดียวพอหาด้านอื่นได้นะคะหาอีกสองด้านที่เหลือได้เลยนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าหนูไปเจอโจทย์ว่า เฮ้ยให้ความยาวด้านมาสองด้านด้วยให้มุมมาด้วยอันนี้สบายเลยค่ะใช้ความรู้ตรีโกณมิติก็ได้หรือพีทาโกรัสก็ได้ถ้าพีทาโกรัสก็เหมือนเดิมค่ะก็คือใช้ความยาวด้านสองด้านนี้ให้เป็นประโยชน์เนาะก็จะหาความยาวด้านนี้ได้นะคะก็ตามนี้คราวนี้มาดูตัวอย่างก่อนว่า ถ้าเรามีรูป สามเหลี่ยมนะคะ มุมฉาก แล้วบอกว่า ให้นักเรียนหาความยาวด้าน x นะคะถามว่า x เท่ากับเท่าไหร่นะคะ นักเรียนก็ต้องเขียนความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้เลยนะคะด้านตรงข้ามมุมฉากคือด้าน x นั่นเองหนูก็เขียนความสัมพันธ์ลงไปเลยคือ x ยกกำลังสองเท่ากับ สามกำลังสองบวกสี่ยกกำลังสองคราวนี้เราอยากได้ x เดียวถูกต้องไหมคะเราก็ต้องถอด square root นะคะเวลาถอดกำลังสองแบบนี้จะได้ค่ามาสองค่าก็คือค่าบวกกับค่าลบนะคะ อืมได้มาสองค่านะคะ จากนั้นหนูก็คิดเลขปกติเลยค่ะ อืมนะคะ ถามว่ารากที่สองนะคะหนูก็ต้องนึกเลขสองตัวอะไรคูณกันเราได้ห้านะคะได้ยี่สิบห้านะคะก็คือห้าคูณห้านั่นเองเพราะฉะนั้นถ้านักเรียนจะดึง ราก ที่สองนะคะจากใน square root เนี่ยออกมาข้างนอกมันจะดึงออกมาข้างนอกได้แค่หนึ่งตัวเนาะอ่ะเพราะฉะนั้น x ของเราจะมีค่าเท่ากับ บวกลบ ห้านะคะ บวกลบห้า ถามว่า x ที่ครูให้หาเนี่ยมันคือความยาวด้านนะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดครูบอกว่าอ้าวนักเรียนไปวัดความยาวด้าน x ซิได้เท่าไหร่ อ๋อลบห้าค่ะ มันไม่ใช่นะคะ นักเรียนความยาวติดลบไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ข้อนี้จะตอบแค่คำตอบเดียวก็คือห้านะคะ เพราะฉะนั้น x มีค่าเท่ากับห้านั่นเองนะคะ ก็ตอบแล้วนะคะหนึ่ง หนึ่งข้อ อ่ะ มาดูข้อต่อไปบ้างนะคะ อืม ข้อนี้นะคะ ครูเปลี่ยน x และมาไว้อีกฝั่งหนึ่งนะคะ เป็นด้านประกอบมุมฉาก คราวนี้ถามว่า x เนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะคะ เวลาหาแน่นอนค่ะ หนูต้องหาด้านตรงข้ามมุมฉากให้เจอคือด้านนี้ ถูกต้องไหมคะ คือสิบ เพราะฉะนั้น สมการที่หนูจะเขียนได้ก็คือ สิบ ยกกำลังสองเท่ากับ x กำลังสองบวกกับ แปด ยกกำลังสองนะคะ ย้าย แปด ยกกำลังสองไปฝั่งซ้ายจะกลายเป็นลบนะคะ อืม จากนั้นเช่นเดิมค่ะ หนูก็ถอด square root นะคะ จะได้บวกลบ square root เท่ากับ x ตัวเดียวนะคะ ครูขอย้าย x ไปไว้ฝั่งซ้ายนะ จะได้บวกลบ square root หนึ่งร้อย สิบ สิบ ได้หนึ่งร้อยนะคะ แปด แปด แปดกำลังสองได้หกสิบสี่ ได้เหลือ root สามสิบหกนะคะ เช่นเดิมค่ะ อะไรสองตัวคูณกันแล้วได้สามสิบหกนะคะ เหมือนกันคูณกันแล้วได้สามสิบหก ก็คือหกคูณหกนั่นเอง เพราะฉะนั้นหกคูณหกเนี่ยถอดออกมาข้างนอกจะได้แค่หนึ่งตัวนะคะ ก็จะกลายเป็น x เท่ากับบวกลบหกนะคะ เพราะฉะนั้น x ของนักเรียนจึงตอบ หกนะคะ เพราะว่าความยาวติดลบไม่ได้นะคะ ก็จะตอบอยู่แค่ค่าเดียว ตัวอย่างต่อไปนะคะ เปลี่ยนอีกฝั่งหนึ่งแล้วกัน อืม ข้อแรกเลย x x อยู่ตำแหน่งนี้เนาะ ข้อที่สองเมื่อกี้ x อยู่ตำแหน่งนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูว่า x อยู่ข้างล่างบ้างนะคะ เป็นอย่างไรนะคะ ก็เขียนความสัมพันธ์เหมือนเดิมเลยค่ะ ด้านตรงข้ามมุมฉากก็คือ สิบห้า นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ที่เราจะได้ก็คือ สิบห้า ยกกำลังสอง เท่ากับ เก้า กำลังสองบวก x ยกกำลังสอง จากนั้นย้าย เก้า ยกกำลังสองไปลบนะคะ อืม แล้วก็ถอด square root นะคะ เราอยากได้ค่าแค่ x เดียว ใส่ square root ให้มัน อ่ะ ครูขอสลับฝั่งเช่นเดิมนะคะ ลบแล้วเหลือ square root ร้อยสี่สิบสี่นะคะ เอ๊ะ อะไรสองตัวเหมือนกันคูณกันแล้วได้ร้อยสี่สิบสี่นะคะ จะพบว่าเป็นเลข สิบสองนั่นเอง อืม เพราะฉะนั้น x เราก็จะได้เป็น บวกลบสิบสองนะคะ เพราะฉะนั้น x จะได้เป็น สิบสองนะคะ ค่าบวกค่าเดียวนะคะ ก็จะตอบแล้ว คราวนี้ถ้าถามว่าครูมีเทคนิคอะไรไหม แบบมองเร็วๆ ไม่ต้องเขียนเยอะมากนะคะ ก็ มาเริ่มจากข้อแรกเลยนะคะ ข้อแรกเนี่ยครูสังเกตเห็นแล้วว่าด้านที่เขาต้องการเนี่ยคือด้านที่ยาวที่สุดนะคะ ด้านตรงข้ามมุมฉากคือด้านที่ยาวที่สุดนะลูกในการสร้างรูปสามเหลี่ยมนะคะ เพราะฉะนั้นครูเห็นแล้วว่าเขาต้องการความยาวด้านที่ยาวที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้น จากที่สังเกตมาก่อนหน้านี้ก็คือ x ของครูเนี่ยใส่ square root รอเลยค่ะ อืม ใส่รอเลยนะคะ ใส่เสร็จปุ๊บก็เอาด้านสั้น ยกกำลังสองแล้วเอามาบวกกันนะคะ หนูก็ถอด square root ปกติ ซึ่ง ครูไม่เขียนบวกลบแล้ว หนูจะพบว่าก่อนหน้านี้ครูเขียนบวกลบใช่ไหมคะนี่ครูไม่เขียนบวกลบแล้วเพราะว่าครูรู้แล้วว่า คำตอบที่ได้เนี่ยถอดออกมายังไงก็ได้ค่าบวกเสมอนะคะ ค่าบวกเสมอ เพราะฉะนั้นครูก็ใส่ square root ที่เป็นบวกอย่างเดียวนะคะ จากนั้นหนูก็จะพบว่าสองอันนี้มันคือสิ่งเดียวกันถูกต้องไหมนะคะ คือสิ่งเดียวกันแล้วก็คิดคิดตาม step ที่ครูสอนไปเมื่อกี้นี้นะคะอ่ะมาดูข้อต่อไปบ้าง ข้อนี้เป็นการถามหาความยาวที่เป็นด้านสั้นนะคะ ด้านสั้น ด้านสั้นทำอย่างไรนะคะ เช่นเดิมค่ะ ครูอยากได้ x นะคะ ครูอยากได้ x ตัวนี้ เพราะฉะนั้น x ของครู ครูก็บอกว่าเดี๋ยวครูจะใส่ square root รอเลยค่ะอ่าใส่ square root ยังไงเราก็ต้องถอด square root อยู่แล้ว ใส่ square root รอนะคะ ครูก็เอาด้านยาวที่สุดคือสิบนะคะ ด้านยาวที่สุดก็คือสิบยกกำลังสองลบกับด้านสั้นค่ะ อืมอยากได้ด้านสั้นต้องเอาด้านยาวที่สุดลบกับด้านสั้นที่เหลือนะคะ ก็ตามนี้ เพราะฉะนั้นก็วิธีคิดก็จะเหมือนกับ อันนี้เลยนะคะ เหมือนอันนี้เลย เพราะฉะนั้นมันก็แค่ประหยัดเวลาในการเขียนไปได้นิดนึงนะคะ แต่ว่า จำแบบเข้าใจเนาะทำเรื่อยๆทำบ่อยๆ นักเรียนจะรู้เองนะคะ อ่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ อันนี้ก็เช่นเดียวกัน นักเรียนอยากได้ด้านสั้นนะคะ อยากได้ด้านสั้น ด้านที่ยาวที่สุดคือ สิบห้า นะคะ ด้านที่ยาวที่สุดคือ สิบห้า เพราะฉะนั้นอยากได้ด้านสั้นก็เขียน square root รอ อ่ะ เขียนรอเลยค่ะ จากนั้นก็เอาด้านยาวที่สุดนะคะ ลบกับด้านสั้นที่เหลือที่เขาให้มาอีกด้านหนึ่ง เพราะฉะนั้นหนูก็จะกลายเป็น ตัวนี้เลยค่ะ เหมือนกันเลย เห็นไหม ไม่ต้องเสียเวลาย้ายข้างอะไรเยอะแยะ ก็คือคิดเร็วๆแบบนี้ได้เลยนะคะ อ่ะ มาดูตัวอย่างที่ ยากขึ้นกว่าเดิมนิดนึงนะคะ ถามว่า x มีค่าเท่าไหร่ x ในที่นี้คือเรากำลังหาด้านสั้นถูกต้องไหมคะ หาด้านสั้นแสดงว่าก็ต้องเอาด้านยาวยกกำลังสองลบกับด้านสั้นอีกด้านหนึ่งนะคะ จากเทคนิคเมื่อกี้นี้ อ่ะ เราก็จะได้ว่า x เนี่ยมีค่าเท่ากับ square root นะคะ ใส่ square root รอเลย ก็คือ ห้า root สอง ทั้งหมดยกกำลังสอง ลบกับ root สิบ ทั้งหมดยกกำลังสองนั่นเองนะคะ อืม นะคะ ตามนี้ จากนั้นนักเรียนก็แจกแจงเลขชี้กำลังเข้าไปนะคะ อ่า แจกเข้าไป อันนี้ ห้า root สอง มันมี สอง ตัวนะคะ ก็คือจำนวนเต็มกับ square root ก็แจกแจงเข้าไปทั้งสองอันนะคะ นักเรียนจะได้ว่า x เนี่ยเท่ากับ square root ห้า ยกกำลังสองได้ ยี่สิบห้า นะคะ root สอง ยกกำลังสองได้ สอง นะคะ ลบกับ root สิบ ยกกำลังสองได้ สิบ นะคะ อ่ะ ก็คิดเลขปกติไป เพราะฉะนั้น x จะได้ root สี่สิบ นะคะ อ่ะ ถอดยังไงนะคะ ถอด square root ยังไง หนูนึกไม่ออก หนูก็ตั้งหารสั้นนะคะ อ่ะ ลงท้ายด้วยศูนย์ไม่ห้าก็สองในการหารนะคะ อืม เพราะฉะนั้น root สี่สิบ เนี่ยเกิดจากอะไร root สี่สิบ เกิดจาก square root สองคูณสองคูณสองคูณห้านะคะ จากนั้นครูเคยบอกแล้วว่าข้างใน square root รากที่สอง สองตัวเหมือนกัน ดึงออกมาข้างนอกได้ตัวหนึ่งนะคะ ส่วน สอง กับ ห้า ตัวนี้มันไม่เหมือน มันไม่สามารถจับคู่กันได้นะคะ เราก็จะกลายเป็น อ่ะ ดึง สอง ออกมา แล้วข้างใน square root ก็เหลือแค่ สองคูณห้าเนาะ สองคูณห้าจะได้ สิบ นะคะ เพราะฉะนั้น x ของเราก็จะตอบ สอง root สิบ นั่นเองนะคะ สอง root สิบ ก็จบไปอีกหนึ่งข้อนะคะ มาดูตัวอย่างสุดท้ายนะคะ ครูมี หก x บวกหนึ่ง อันนี้ หก x อันนี้ สิบเอ็ด ถามว่า x เท่ากับเท่าไหร่นะคะ แล้ว x เนี่ยเท่ากับเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นจากทฤษฎีบทพีทาโกรัสเราก็ต้องใช้ความสัมพันธ์ให้เป็นประโยชน์เนาะ ซึ่งความสัมพันธ์ของเขาก็คือ ด้านตรงข้ามมุมฉากก็คือ หก x บวกหนึ่งนะคะ จะได้เป็น หก x บวกหนึ่ง ทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับ หก x ทั้งหมดกำลังสองบวก สิบเอ็ด ยกกำลังสองนะคะ จากนั้นก้อนแรกเลยหนูก็ต้องแจกแจงเลขชี้กำลังเข้าไปโดยเป็นกำลังสองสมบูรณ์เนาะ ท่องว่า หน้ากำลังสอง บวกสองหน้า หลัง บวกหลังกำลังสองเท่ากับ ก้อนนี้ก็คือแจกแจง เลขชี้กำลังเข้าไปนะคะ กลายเป็น สามสิบหก x ยกกำลังสองบวกกับ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด นะคะ อ่ะ เช่นเดียวกันนะคะ อันนี้ก็แจกแจงเลขชี้กำลังเข้าไป กลายเป็น สามสิบหก x กำลังสองบวกกับ สิบสอง x บวกหนึ่ง อืมจากนั้นก็จะพบว่าถ้าเราย้ายตัวเนี้ยมาอีกฝั่งหนึ่งก็จะกลายเป็นลบเนาะ อ่ะ เพราะฉะนั้นครูก็จะพบว่า สามสิบหก x กำลังสองเนี่ยมันก็จะโดนตัดกันหายไปนะคะ หายไปเพราะว่าย้ายมาลบ สามสิบหก x กำลังสองลบ สามสิบหก x กำลังสองก็กลายเป็นศูนย์นะคะ เพราะฉะนั้นเลขที่ครูจะเหลืออยู่ก็คือ สอง x บวกหนึ่ง เท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจากนั้นครูก็ย้ายหนึ่งไปลบนะคะ เหลือ นะย้ายหนึ่งไปลบ เหลือ สิบสอง x เท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบ สิบสองคูณอยู่ย้ายไปหารนะคะ เพราะฉะนั้น x ของครูเนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับสิบนะคะ ครูก็จะได้ x มาเท่ากับสิบ โจทย์บางทีเขาไม่ได้ถามแค่หา x บางทีเขาอาจจะถามหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมนี้ก็ได้ ถามว่าพื้นที่รูปสามเหลี่ยมนี้หาได้อย่างไร สูตรของเขาก็คือ หนึ่งส่วนสอง คูณฐานคูณสูง ถูกต้องไหมคะ ซึ่งถ้าอ่ะครูถามเพิ่มเติมนะ พื้นที่สามเหลี่ยม พื้นที่สามเหลี่ยม เอ บี ซี เนี่ยนะคะ พื้นที่สามเหลี่ยม เอ บี ซี เนี่ยมีค่าเท่าไหร่ ก็คือ หนึ่งส่วนสอง คูณ บี ซี คูณ เอ บี นั่นเองอ่ะลบนะคะคูณ เอ บี จากนั้นก็จะได้ว่า บี ซี มีค่าเท่ากับ สิบเอ็ด นะคะ ส่วน เอ บี ก็คือ หก เอ็กซ์ นะคะ หก เอ็กซ์ ซึ่ง x เราหามาได้แล้วคือ สิบ นั่นเองนะคะลบทางไหนดีอ่ะคือ สิบ นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่าพื้นที่สามเหลี่ยม เอ บี ซี เอ บี ซี เท่ากับ หนึ่งส่วนสอง คูณ สิบเอ็ด คูณ หกสิบ นะคะ คูณ หกสิบ มีค่าเท่ากับ สอง หนึ่ง สอง สอง ตัด หกสิบ ได้ สามสิบ นะคะ จากนั้นก็เอา สามสิบ คูณ สิบเอ็ด นะคะ จะได้ สามร้อยสามสิบ นั่นเอง ข้อนี้จึงตอบ สามร้อยสามสิบ นะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ เพราะฉะนั้นโจทย์พีทาโกรัสเนี่ยหลักๆ หนูต้องหาความยาวด้านที่เหลือให้ได้ แล้วก็โจทย์เขาก็จะ adapt หรือว่าปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ